บางคนก็อาจจะมีความสุขดีจังเลย มาเดินกับบรรดาเพื่อนๆที่ติดตามพระองค์ดีจังเลยเดินกับพระอาจารย์ขึ้นเขา ชมนกชมไม้ชมวิวอะไรก็ว่าไปแต่บางคนก็อาจจะบ่นขึ้นมาทำไมมันเหนื่อย อยู่ข้างล่างสบายกว่าพระองค์พาเรามาลำบากทำไม พระสารวันนี้มีชื่อว่าบทเทศบนภูเขา หรือเราอาจจะคุ้นเคยว่า พระมหาบุญญาลาภแปดประการ แต่วันนี้เหมือนกับว่า มีบุญแค่สี่ประการนะครับ ท่านทั้งหลายยากจนย่อมเป็นสุข ท่านที่หิวในเวลานี้ย่อมเป็นสุข ท่านร้องไห้เวลานี้ย่อมเป็นสุข ท่านทั้งหลายเป็นสุขเมื่อเขาเกลียดชังท่าน นี่ก็คือสี่ประการแรก และอีกสามประการวิบัติเกิดกับท่านที่ร่ำรวยท่านที่อิ่ม ท่านที่ คนกล่าวยกย่องท่าน ไอ้สามหลังเนี่ยมันเหมือนจะดีนะ มีใครบ้างไม่อยากร่ำรวย หรืออย่างน้อยมีกินมีใช้นะครับ กินอิ่มนอนหลับ ไม่มีใครมา ว่าร้ายหรือว่ามาพูดจาทำร้ายเรา ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ น่าจะเป็นบุญมากกว่าเนาะ แต่พระวสารเชิญชวนให้เราลำพึงว่ามันเป็นวิบัติ แต่พ่อไม่ได้บอกว่าความร่ำรวยนี้มันบาปนะครับ แต่มันอาจจะ มีข้อดี มีเงินใช้ มีชีวิตสะดวกสบายนี่ก็คือข้อดีของความร่ำรวย มีอันจะกิน แต่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อที่ด้อยก็คือ การที่เรามีทรัพย์สมบัติมีความสุขในโลกนี้และเราลืมพระเป็นเจ้า ใน ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะเกิดมา เรามีสิ่งที่เรียกว่าพระธรรมเก่าพระคัมภีร์ของชาวยิวทุกคนในที่อยู่มีชีวิตในพระคัมภีร์ของชาวยิวนั้นอับราฮัมอิสอัคยาโคบ หรือทุกใครก็ตามนะครับ เวลาที่เขาบอกว่าพระเจ้าอวยพร เขาเหล่านั้นก็จะร่ำรวยร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ มี สิงสาราสัตว์ มีสัตว์เลี้ยงมีลูกหลานเยอะ มีชีวิตที่มีความสุขอยู่ในเผ่าทุกคนรักกันอยู่ด้วยกันมีอันจะกินมีความสุขนี่คือพระพรของพระเป็นเจ้า แต่สิ่งที่ทำให้เขาอาจจะ แตกต่างกับพวกเราหรือว่าคนทั่วไปในวันนี้ก็คือ ในความร่ำรวยเหล่านั้นในความสุขเหล่านั้นเขาสัมผัสและก็เห็นพระเป็นเจ้าอยู่เสมอในชีวิต และถามว่าเวลาที่เขาเหล่านั้นมั่งมีด้วยโภคทรัพย์ร่ำรวย เขาจะมีความสุขไหมมันก็ไม่ มันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรค เพราะว่าปัญหาและอุปสรรคมีไว้เพื่อให้เรา จะได้ไม่ต้องท้อถอย ปัญหามีไว้แก้ อุปสรรคมีไว้ฟันฝ่า เพราะฉะนั้น ในพระวสารวันนี้สี่ตอนแรกพูดถึง ปัญหาและอุปสรรค แต่ ในปัญหาและอุปสรรคนั้นก็มีข้อดีและข้อข้อเสียข้อเสียก็คือไม่อยากมีใคร ไม่มีใครนะครับที่อยากมีปัญหาและอุปสรรค ข้อดีก็คือ ในยามที่เรามีปัญหาและอุปสรรคเรามองเห็นพระเป็นเจ้าทำงานในชีวิตของเราหรือเปล่า ในช่วงนี้ก็เกิด ปรากฏการณ์ในสังคมนะครับ บรรดาเด็กๆหรือว่า ผู้ที่สูงอายุหรือว่าวัยทำงานทุกคนจะมีภาวะเครียด คือบางทีเครียดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะครับ มันผลักดันให้เรา เอาชนะปัญหาและอุปสรรคในชีวิต แต่หลายคนนี่รู้สึกว่าเครียดมากมันเหมือนกับว่ามืดแปดด้าน มีปัญหารุมเร้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวกับแฟนปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาอะไรต่างๆนานาทำให้กินไม่อิ่มทำให้นอนไม่หลับ และบางทีพอมันเครียดมากๆก็จะเกิดอาการทาง จิตใจเนาะ อาจจะเกิดภาวะซึมเศร้า อาจจะรู้สึกว่า หมดพลังในชีวิต บางทีเราก็ต้อง เห็นใจคนเหล่านั้นนะครับและเห็นใจพวกเราเองด้วยเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าเราจะมีจะเป็นจะอยู่ยังไงก็ตามมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ละคนก็มีปัญหาและอุปสรรคในแบบของตัวเอง แต่สิ่งที่เราทำได้ให้แก่กันก็คือให้กำลังใจกันและกัน เป็นแสงสว่างให้แก่กันและกัน บางทีปัญหาที่เรามีที่เป็น มันอาจจะน้อยกว่าคนที่อยู่ข้างๆเรา บางทีเราไปโฟกัสเราไปดูแค่ปัญหาและอุปสรรคบางทีมี สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตโอ้ชีวิตฉันจะพังทลาย แต่หลายคนที่ยังเหนื่อยยังท้อยังมีปัญหาและอุปสรรคมากกว่าเรา เวลาที่เราเอาใจเขามาใส่ใจเราบางทีเขาเหล่านั้นก็เป็นคนที่ปลอบใจเราว่าเออ เนี่ย คนอื่นยังมีปัญหาและอุปสรรคเยอะกว่าฉันฉันมีแค่เนี้ย ทำไมฉันต้องบ่นฉันต้องท้อใจนะครับ วันนี้พระเยซูเจ้าเชิญชวนให้เรามีประสบการณ์ของการเดินทางในชีวิต บทเทศในวันนี้บางทีเรียกว่าบทเทศบนภูเขา เวลาที่เราเดินขึ้นเขา เราเดินขึ้นไปทำไม บางทีมันเหนื่อยนะครับ มันมีอุปสรรค พระวสารก็บอกชัด พระเยซูเจ้าพาลูกศิษย์และสาวกขึ้นไปบนภูเขา หลายคนพอเชื่อว่าเขาก็ตั้งคำถามว่าพระพระองค์พาพวกเรามาทำไม เหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไป บางคนก็อาจจะมีความสุข ดีจังเลย มาเดินกับบรรดาเพื่อนๆที่ติดตามพระองค์ ดีจังเลย เดินกับพระอาจารย์ขึ้นเขา ชมนกชมไม้ ชมวิวอะไรก็ว่าไป แต่บางคนก็อาจจะบ่นขึ้นมาทำไมมันเหนื่อย อยู่ข้างล่างสบายกว่า พระองค์พาเรามาลำบากทำไม และเพื่อที่พระองค์จะเตือนใจเขาเหล่านั้น พระองค์ก็เลยบอกว่า นี่ไง ถ้าความเหนื่อย ความยากลำบาก ความยากจน ความหิวโหย ความทุกข์ใจทำให้ท่านร้องไห้ ความสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าถูกกระทำคนมาทำร้ายท่าน จงมีความสุขเถิด เหมือนกับประสบการณ์บนภูเขานี่แหละ ความเหนื่อยและอุปสรรคและความยากลำบาก ก็อาจจะเป็นบทสอนในชีวิต มีใครบ้างไม่เหนื่อย มีใครบ้างไม่มีอุปสรรค มีใครบ้างไม่ต้องขึ้นเขา มีใครบ้างไม่ต้องเดินทางในชีวิต บางคนก็อาจจะกำลังขึ้นเขา ปัญหาและอุปสรรคกำลังมาแล้ว บางคนก็กำลังท้อขนาดขึ้นไปบนภูเขา เหนื่อยจังเลย เรามาทำไม ทำไมฉันต้องมีปัญหาและอุปสรรคขนาดนี้ บางคนขึ้นไปบนภูเขาแล้ว แทนที่จะมีความสุข enjoy กับวิว หรือว่าอะไรต่างๆ รู้สึกว่าปัญหาความเหนื่อยอุปสรรคเนี่ยมันพีคสุดแล้ว ไม่อยากจะมีชีวิตในโลกนี้แล้ว แต่วันนี้พระเยซูเจ้าเตือนใจเราว่า พระเป็นเจ้าอยู่กับเรา จงมีความสุขเถิด ไม่ว่าท่านจะยากจนก็จงมีความสุข ไม่ว่าจะท่านหิวโหย ร้องไห้ ถูกเบียดเบียน ก็จงมีความสุข ในขณะเดียวกันก็อย่าประมาทในชีวิต ถ้าท่านอยู่ในพื้นราบชีวิตมันราบเรียบ ทุกอย่างมีอยู่มีกินอะไรทุกอย่าง อย่าประมาทในชีวิต ถ้าเราลืมที่จะให้พระเป็นเจ้าเดินทางไปกับเรา วิบัติก็จะเกิดขึ้นในชีวิต ก็ขอพระวาจาของพระเป็นเจ้าอยู่กับเราในเช้าวันนี้ อาเมน